สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดานะคะ มาแล้ว ว้า
เลือดแห้ง
อ่ะ ทีมงานเบื้องหลังนะคะ อันนี้คือเบื้องหลังนะคะ พี่น้องคะ เบื้องหลัง
เดี๋ยวจะอธิบายเงื่อนไขนะฮะอธิบายเงื่อนไขที่การตามนี้เนาะ มาลัยนะครับมาลัยสำหรับ FC ที่จะโอนมา คนไหนที่มีส่วนร่วมบนเวที นะครับที่ แสดงบนเวที นะครับแล้วเรามาหารกันเนาะ แต่ว่าคือพูดไอ้อุ่นส่วนตัวยังก็ว่ากันไป
เอมมี่แต่อยากหัวโกโม
จะให้ใครส่วนตัวก็ว่ากันไปแต่ว่าคือ
ไม่ใช่ปอมแปม
นะครับสำหรับศิลปินนักแสดง
พี่ปอมแปม
ลงชื่อด้วยกันหมดทุกคนแล้วก็หารกัน นะครับตามนั้นเลยใครจะเล่นอะไรแบบไหนก็ว่ากันไป วันนี้ในทีมคลายอ้อ เอาพี่การเอา อธิบาย เอาไหมพี่การเอาไหมพี่การ
ผู้ใดนะเสื้อดำๆ ใครอะบางคนหนูดูบ่ออกอีหลีเด้
อ่ะ วันนี้นะครับผมก็
คุณพ่อการชัยนะคะ
เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะว่า วันที่ 28 นะครับจะเป็นวันปิดฤดูกาลนะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้เขามาเอิ่นคนเขากลุ่มปิดนะครับจุดหลักของเราคือ เอิ่น FC เขากลุ่มปิดวันที่ 28 มิถุนายนนี้นะครับ โดย ศิลปินรับเชิญก็มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ เต็มเวทีนะครับผม โตเกียวมิวสิกนะครับผม
พี่วัด
แจ้
ตาสวดออกมา
งนิดนึงนะครับวันนี้จะเป็นมาลัยรวมนะครับทุกๆคนที่มีรายชื่อนะครับเดี๋ยวมันจะมียอดเข้ามาเพราะว่าตอนนี้ล้างบัญชีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบัญชีจะปักหมุด
ใครอะ ใครที่ว่าอยู่ข้างๆ
นะครับผู้ใดเสียหายส่วนโตกับทักมาส่วนโตนะครับแต่ว่าถ้าเป็น โอนเข้าวันนี้ก็จะเป็นมาลัยรวม
ข้างเอมี่เป็นพี่เปานะคะแล้วก็เป็นน้อง
ทุกคนนะครับผมวันนี้
ฟ้าใสอีกผู้หนึ่งอะหนูเบิ่งบ่ออกว่าผู้ใด
รับรองว่าสนุกกันแน่นอนใช่ไหมพี่วัดสิบดลทักทาย FC หน่อย เอาพระท่านไล่ตีนี่ โอ้ยฮาแดกดาก <laughs> สัมพ่อจังบ่มีอันแต่แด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 ่เนาะ วันนี้เราจะเล่น
บอกตังโดนแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้อันบ่ทันทายอยู่พ่อ
หนังผี
ทีมใครอ้อ
บักทอง
เออ
มีไหมมีไหมครับ ขอไมค์ ขอไมค์หน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะเน้นแบบ
ว้ายผีมาแล้ว
หลายๆเรื่องรวมกันเลยนะครับเราจะเน้นความสนุกนะครับวันนี้
คือค่ะคือเนี่ยไปไกลคือ
เราจะเล่นหนังไปแล้วก็จะร้องเพลงไปจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ
ปาด
เอาอย่างนี้
เอายังไงฮะ
เรามาโสกัน
อืม
โครงเรื่องก็คือ แม่นาคพระโขนงเนาะ
ใช่ใช่ใช่แม่นาคพระโขนง
แต่ว่า มันจะ ผิดใครอ้อยังไงจังสี่ไหม
อ่า อ่า
แม่นาคสิผิดใครอ้อจังไหน
แมน
จังสี่นะประมาณว่าเอา
เดินสด
เสียนนท์บ่เสียนนท์จะเป็น
เรื่อง
มากๆก็ได้
พี่มากเนาะ
คือบ่ล่ะ
เดินสดคักนะคะ
คือบอ
เราเบาใดบ่ล่ะเสียนนท์ เราเบาเรื่องบ่เป็นเราไปน้ำคลองบ่เป็นให้
ว่าโอมว่าโอม
เอาบาโอมก็ได้ให้โอม
โอมเป็นพี่มากนะ
ว้าโอ้เป็นพี่มาก
พี่แม็กต้องถอดเสื้อนะ
พี่มากต้องถอดเสื้อ
เออ
เอากระซันเดี๋ยวให้ผมเป็นเอง
โอ้ยบอกปอบเอ้ย
โอ้ย มึง นี่สิมีผีที่ยศเขามาเกี่ยวของ
ใช่ ใช่
อีสามจะเป็นหมอผีอันนี้ผู้ซอยหมอผี
ใช่ อ่า
อันนี้เป็นลูกบักแดงเด้อเป็นลูกอีนาค
เดี๋ยวจะมีหมอไอจะมี
ผีกระหังนี่
พี่ผักคุ้มบ่
ผีกระหังบินมาพร้อมกับผีตานี
พี่ผักคุ้มบ่
ผักคุ้มมิตรผักคุ้มฤาษี พญานาค
ผู้ใด
มีใครจะเป็นผีอะไรอีกอันนี้ผีอะไรลูก
ผู้ที่ว่าค้างน้องฟ้าใสแม่หนูเบิ่ง
ผีตานี
พิตานี
บ่ออก ฟังสายมือนะเสื้อดำๆค่ะ
เมื่อนี้เขาเอาได้หลายเรื่องร่วมกันเลยแต่ว่าเราจะเล่นไปแล้วก็ร้องเพลงไป
หนูเบิ่งบ่ออกแม่เบิ่งบ่ออกอีหลีนะคะคนเนี้ย
เล่นไปแล้วก็ร้องเพลงไป อ่า
อันนี้หมอผีน้ำกันนี่จุ่มหมอผี
ไม่
เอมี่
ให้เสนนท์เป็นหมอผีไหม
เอมี่ตีหัวคักเนาะนางแต่งในของหนูหัวบักคักหนึ่ง
เออ เออเออนี่หมอผี
จะเป็นเงาะปลาติ
อีหลีค่ะ ต้องดูในไลฟ์สดนะคะ แต่ว่า
ทดสอบ
ไอ สคริปต์เราล่ะไม่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรดีๆเดี๋ยวมันจะหลงสคริปต์แล้วมันจะหลุดแล้วมันจะไม่หม่อนนะ
อาจจะแมนค่ะอาจจะแมนไลฟ์สดฟรีนะคะ
เออ
เดี๋ยว
ทางช่อง YouTube นะคะ
ช่วงร้องเพลง
ช่วงร้องเพลงกี่เพลง
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดไลฟ์สดนะคะ
เปิดขึ้นจะได้แต่เราก็ทักทาย FC ขายของขาย
ทักทายแล้วก็ร้องเพลง
ตอนนี้เพิ่นกำลังบีบงานกันนะคะบี
บัตร แล้ววันนี้เราจะขายเสื้อขายบัตรออนไลน์
บบทบีบนู่นบีบนี่กันนะคะบีบ
เพลงเล่นไป
ขายตั๋วหนัง
ค่ะ
259
259 ส่งฟรี
เอ้ยมิว พี่มิว
ฟรี
พี่มิวแล้วก็
259 ส่งฟรี
บัตรออนไลน์ 149 แล้วก็
ไอ้กด วงสองแมนค่ะเอ้ยมิววงสองนางยักษ์นางยักษ์
สลับเขาเพลง
อ่า
แต่ผู้ลางคนหนูเบิ่งบ่ออกอีหลีเด้
พอเพลงปั๊บ เข้าเรื่อง
เข้าเรื่อง
เดี๋ยวมันจะมีช่วงเบรกคลายอ้อ
อืม
เขาเอาตอนนี้ประมาณคนเขาชมหลายๆก่อนอย่างน้อย
อุ๋งอิงมาแล้วน้องอุ๋งอิงมาแล้ว
ใช่ใช่ให้เขาคนหลายๆก่อน
เนาะ แม่น คนเขาชมหลายๆแล้วก็เขาก็ค่อยตัดเบรกคลายอ้อ
เออพี่แต่งเป็นผีอะไรคะ
ผีตาเบ๋อ
ผีตาโบ
เดี๋ยว
ผีตา
ขอ
บางนั้นผีเป๊ปซี่ตัวนั้น
มีกระดาษป่ะกระดาษปากกา
ผีเป๊ปซี่
ขอกระดาษปากกาหน่อยครับ
จังหวะจังไหนกินแต่น้ำเป๊ปซี่
มีไหมเตง
แอดมิน
น้องอุ๋งอิงมาแล้วนะคะ
พี่แป้งหากระดาษกับปากกาด่วน
แมวลามาแล้วนะคะแก่งแมวลาแก่งมาแล้วนะคะ
มือคีย์บอร์ด
ไม่ใช่เขาจะเขียนสคริปต์
ป๊อปแปมเป็นผีอีนาคออกลูก
ไป
ออกลูกตาย
อืม
นั่นแหละจะออกลูกเนาะ เออ
อ๋อเอ้ยแบม
พี่อาร์ม
พี่แบมสาลินี
พี่อาร์มถ้า
คนนี้พี่แบมสาลินีนะ
พี่อาร์ม
นะ นะเจ็บท้องป่ะลูก
เจ็บเจ็บหลายหลาย
ใจเย็นใจเย็น โอ้ยตายแล้วสบาย
จะซอยเนี่ย
ประมาณ
หน้าปวดฉี่
โอ้ย
ซ่อมตัวนี้
สอบ
พี่เอ็ม เวลา on air แล้วขอบเขตยูทูบเบอร์อยู่ตรงไหนหลังกล้องใช่ไหม
ไก่เรียกนะคะแป๊บหนึ่งพี่น้องค่ะ
เออหลังกล้องเลยทุกคนถ้าเวลา on air แล้วอยู่ที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งกล้อง
ใช่ล่ะ คุณครูไก่บอกว่ารวมหลังเวทีนะคะสวัสดีค่ะพี่ต่อ
ท้ายนี้ก็ฝากด้วยฝากปิดฤดูกาลก็ฝาก
สวัสดีค่ะ
7 กรกฎาคม
แม่ไก่ หนูพร้อมถ่ายคลิปแล้ว <laughs> พ่อบอกแบ่ง ซ้ำโทรศัพท์สองเครื่องค่ะ แต่ว่าซัดได้สองเทื่อกับแบดเบิร์ด อยากเบิ่งอ่ะ นำหาอยู่ว่าอยู่ใส
ก็เห็นขนาดนั้นเลยแต่ เห็นไป
เห็นแตะแขว <laughs> พี่น้องอุ้ย อันพี่คนนี้เป็นผีอะไรเหรอคะ พี่เล่นเป็นผีอะไร
พีกัน
พี่เป็ด <laughs> ไอ้เกี่ยงว่าบาปนะ คนผู้บอกงามนึงมันเมินอ่ะนิกกี้ เปิดแฟตเปิดแฟตอ่ะปิดคลิปปิดคลิปครูไก่เรียกประชุมแล้วจะได้ประชุมโอเคค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนนะคะอันคุณพี่เป็นผีอะไรคะ
พี่บ่า
หัวมึงโอเคค่ะสำหรับไลฟ์สดเอ้ย ไลฟ์สดคลิปนี้สิ
คลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนค่ะครูไก่เรียกไปประชุมแล้วนะคะพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย